ขณะนี้นะคะ กำลังมาที่สวนผลไม้ของคุณปราโมท สุนทรพจน์ อยู่ที่ ตำบลนาตะขวัญอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นะคะขณะนี้คืออมาดูลองกองที่ใส่ปุ๋ยดอกคูณไว้ ซึ่งแต่เดิมนั้น ลองกองนั้นไม่ออกลูก แล้วก็ได้ใส่ปุ๋ยไป ปัจจุบันนี้คือ การออกลูกนอกฤดูนะคะการออก การออกผลนอกฤดู จะเห็นว่าดกมาก นะคะ ดกมาก โอ้โห แล้วก็ ไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงนะคะอันนี้จะเป็นธรรมชาติสามารถที่จะเด็ด ชิมได้เลยนะคะ อันนี้พิสูจน์โดยท่านประธานปุ๋ยดอกคูณ นะคะ โอ้โห โอ้โหนี่ตื่นเต้นมากนะคะคนถ่ายวิดีโอก็ตื่นเต้นนะคะเนี่ยเพราะไม่เคยเห็นโอ้โห มันออกเยอะขนาดนี้ค่ะ โอ้โห และผลสวยมากเลยนะคะ
ทุกต้นเลย
อันนี้ผลสวยมากเลยนะคะ
ต้น มีกี่ต้นทุกต้นเลย
โอ้โหออกทุกกิ่งเลยนะคะเนี่ย อันนี้คือการใส่ปุ๋ยไป ในช่วง ที่ ใส่ตอนแล้งนะคะคือออกนอกฤดู ดูต้นนะคะติด นะคะ นี่นะคะ โอ้โห และผลใหญ่มากนะคะ ผลใหญ่มาก ดูนะคะโอ้โห ดูข้างบนนะคะ อืม
พอละ ค่าปุ๋ย แค่นี้
โอ้โห นี่คือผลงานของปุ๋ยดอกคูณนะคะ
ปราโมทสุนทรพจน์
ครับ อยู่ระยองเราเนี่ยครับ
ครับอยู่หมู่สามตำบลนาตะขวัญอำเภอเมือง
นาตะขวานะครับทำสวนผลไม้มาก็กี่ปีแล้วครับ
ระยอง ทำสวนผลไม้ตั้งแต่เด็ก ผมทำตั้งแต่เด็กเลยนะ
อืม
นี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบฟ้าแล้วทำ
นะครับผม โอ้ดูแล้วลองกองเนี่ยโอ้โหออกกันทุก ทุกสัดส่วนแล้วนะออกกันทุกแขนงทุก
ถูกกิ่งไงออก
ทุกกิ่งแล้วออกหมดเลยครับ
ออกออก ออกถูก
เงาะเป็นยังไงบ้างครับ ตั้งแต่ ก่อนเป็นไงบ้างผมมาถ่ายทำไม่ทันเงาะครับ
ไอ้อ๋อไอ้ง้อเราไม่ต้องพูดถึงแล้วมันโอ้โหแจ๋วเลย
ครับ
ดีดีจริงๆลืมไปตอนนั้นไม่ได้นึกถึง
ครับ
ไม่ได้นึกถึงให้มาถ่ายวิดีโอโอ้โหอลามหมดทั้งสวนดกใครได้
อืม
หวานมัน
ใครบ่นว่าทำไมมาดกอย่างนี้ใช่ไหม
ทุเรียนหวานมันเนื้ออย่าง
อืม
โอ้โห
เงี้ยตอนที่
ครับ
ทำมุนอ่ะ
ตลงทุเรียนดกกันเนี่ย
ดกทั้งหมดเลยนะครับที่ใส่มาทั้งหมดเลย
ดกทั้งนั้นเลย ดกทั้งนั้นเลยแล้วอาจารย์พาวัตตาขันน่ะยังเอา
มุนเลย
กลับไปอีกเขาว่าอร่อยเหลือเกิน
ติดไปด้วย
โอ
เขาว่ากิ้นที่ไหนไม่อร่อยแบบนี้ใช่ไหม
ครับครับ
แล้วมันง่ายกูไม่มียางนะ
เออเห็นลูกสาวว่านะว่ายังเอาเอาเอาไปอีก
กูระโดกนะไม่มียางอ่ะ
ถือไปเอาให้ลูกน้องเอาไปอีก
อืม ครับ
ใช่ไหมเขาว่ามันอร่อยดี ทั้ง
สรุปแล้วผลไม้ที่เรามาใส่เนี่ยได้ผลหมดเลย
มัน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 ก็มันก็ยังไงอะทั้งหวานทั้งมันอะใช่ไหม
ครับ
รสชาติมีแต่แบบว่าไปแกะนะบางทีเอาติดรถไปไปแกะก็กินโอ้โห
นี่
อย่างนี้เลยนะเขา
ดูมังคุดปุ๋ยดอกคูณก็ได้
สุดยอดเลยใช่ไหมครับไม่ได้ฉีดยาด้วย
เขาว่าอย่างนี้เลย ก็ไม่เห็นมีนี่เนี่ย
โอ
ไม่เห็นไม่เห็นมันเป็นเนี่ย
้ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ
ถึงฉีดได้ยังไงก็มีน้อย
นะครับ
มีแค่ท้องน้ำต้นเตี้ยก็เลยมีฉีดนะ
ออกออกหมดออกหมดทุกกิ่งนะครับ
มาทั้งหมดทั้งหมดยี่สิบกว่าต้น
นะครับ
ที่มันมีหลุดเนี่ย
ใส่ไว้หมดยี่สิบกว่าต้น
มีมีทั้งแถวเนี่ยมีทั้งแถวเนี่ยแถวเนี่ย
นะครับ ปกติทุกปีก็ก็ไม่ดกขนาดนี้เนาะ
มัน
ผลก็ไม่ใหญ่นะครับ แต่นี้ผลใหญ่ด้วยเนาะ
เออ
ผลใหญ่รสชาติก็กรอบหวานด้วย
ก็ลองกองมันก็
นะครับ
นิ่ม
มันก็มัน
นิ่มด้วยโอ้
อันนี้นิ่มหวาน
ก็ลูก
นิ่มหวานด้วยนะครับ อืม
นี่เออ
ไปตามปลายกิ่ง
ครับ ปลายกิ่งไปไปหมดเลยนะครับ มีมี
ไปนั่นนะครับโดยมากไม่ค่อยได้ทำอะไรมากปล่อยธรรมชาติ
กิ่งที่ไหนก็ไป ปล่อยธรรมชาติยาก็ไม่ได้ฉีด
ปล่อยธรรมชาติโดยมาก
ครับ
ไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งดอก
ครับ โอ้
แตงดอก
ไม่ได้แต่ง
แล้วแล้ว
แตงดอกกับพวงวันนี้
แล้วใส่ปุ๋ยนี่ใส่ยังไงครับ
ก็หวันใส่เฉพาะวงเนี่ย
ใส่รอบต้นใช่ไหมครับ
เนี่ยทรายว่ายังไม่หมดดีขึ้นนะ
อ๋อนี่เพิ่งใส่
ไหนครับ
เดี๋ยวก็ ทรายว่าโดนเนี่ยก็ลายไม่หมดดีแล้วเดี๋ยวนะ
อืม ครับ โอ้ก็ใส่รอบต้นต้นหนึ่งประมาณประมาณกี่
ต้นเป็นเป็น
ต้นนี้ต้นเล็กนิดเดียวนะครับ ต้นนี้นะครับ ดูลูกนี่ใหญ่มากนะครับ
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่มากนะครับ
ลูก
ไม่มีเชื้อรานะครับ
อืมไม่มีเชื้อรา
ไม่มีเชื้อราไม่ได้ฉีดยาด้วย
ไม่ได้ฉีดยาปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติด้วย มีความรู้สึกยังไงครับอ่าเกี่ยวกับผลผลิตของปุ๋ยดอกคูณที่ให้ปริมาณที่ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ
อ๋อก็แบบว่ามันยังไงน่าใช่แล้วก็ถูกใจ แต่ว่าบางคนไม่กล้าเพราะว่ามันเขาไม่เคยใช้อ่ะใช่ไหม
ครับ
ถ้าใส่ ใช้แล้วจะรู้เลยว่าโอ้ให้ผลผลิตดีใช่ไหม
อืม ครับ
ให้ผลผลิตดีแล้วก็แบบว่ามันมันมันเป็นปุ๋ยที่ว่างามทน
ครับ
ละลายช้างามทนใช่ไหม
อืม
แล้วดินไม่เสีย ใช่ไหม
ครับครับ
ดินไม่เสียมันแบบว่ามัน เป็นแบบปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ รู้สึกว่า ทรายแล้วมัน ก็ว่าถูกถูกใจแบบว่ามันก็ไม่พูดง่ายๆว่าไม่ผิดหวัง
พอใจครับ ครับ ไม่ผิดหวังเนาะ
ใช่ไหม เออไม่ผิดไม่ผิดหวัง
ครับ
แต่ว่าปีนี้ก็
ครับ
มีสวนนี่ไม่มากแต่ได้ได้เงินเพิ่ม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ได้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 เพิ่มเพราะว่ามัน ไอไปดก มันมันมันดกถูกใจอ่ะใช่ไหม
ครับ
ดกถูกใจราคาสูง
ครับ
ว่าราคาดี
ครับอืม
และช่วงนี้ กิโลหนึ่งตั้งสี่ห้าสิบบาทขายส่งอ่ะ
ครับอืม
ใช่ไหม อืมแบบว่า ราคาดี
อืม รายได้ก็เพิ่มขึ้น
รายได้เพิ่มขึ้น
แน่นอนนะครับตรงนี้
แน่อันนี้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามัน
ครับ
ใครไม่ใส่ก็ไม่รู้ว่าจะว่าไงอ่ะ
ครับ
ดอกคูณใช่ไหมเพราะใส่แล้วมันมันไม่ผิดหวังอ่ะ
ครับผม ครับผม
ใช่ไหม ใส่แล้วไม่ผิดหวัง
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมาซ่อมแซมต้นที่มัน